การเสริมสร้างสมรรถภาพหรือการเสริมสร้างความสามารถของคนพิการ ให้มีสมรรถภาพที่ดีขึ้น โดยอาศัยวิธีการทางการแพทย์ การศึกษา สังคม และการฝึกอาชีพ เพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสทำงาน หรือดำรงชีวิตในสังคม ทัดเทียมคนทั่วไป
สำหรับกระบวนการการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยชุมชน ในรูปแบบของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 4 จังหวัดตรัง จะดำเนินการโดยการนำชุมชนมามีส่วนร่วม ตั้งแต่ในระยะของการค้นพบความพิการ จนกระทั่งเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน โดยการฟื้นฟูโดยชุมชน เมื่ออายุครบ 18 ปี
ขั้นตอนแรกของการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยชุมชนนะคะ ก็คือการสร้างข้อตกลงร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการร่วมกันสะท้อนปัญหาหรือความต้องการของคนพิการนะคะนำไปสู่การวางแผนเพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็เป็นการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ในการดูแลคนพิการนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการ ประเมินผลนะคะ ผ่านการสัมภาษณ์และก็สนทนากลุ่มนะคะ เพื่อเสริมจุดแข็งแล้วก็ปรับจุดด้อยในกระบวนการนะคะ เพื่อให้สามารถนำผลที่เกิดขึ้นเนี่ยไปใช้ได้จริง แล้วก็เป็นไปได้ตามบริบทของสังคมค่ะ ค่ะสำหรับบทบาทหน้าที่ของครูนะคะ ก็จะมีหลักๆ ก็คือจะเป็นส่วนของการประสานงานนะคะ การส่งต่อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพในด้านต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเป็นแหล่งข้อมูลให้กับผู้ปกครองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำในการบำบัดนักเรียนหรือฝึกนักเรียนในเฉพาะด้านนะคะ และอีกบทบาทที่สำคัญหนึ่งนะคะ ก็คือบทบาทของผู้ปกครองนะคะ เนื่องจากผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลนักเรียนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องมีนะคะ ก็คือทักษะในการดูแลนักเรียน แล้วก็การให้ความช่วยเหลือที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของนักเรียนนะคะ อีกบทบาทหนึ่งนะคะที่เรา ให้ความสำคัญมากๆ ก็คือบทบาทของชุมชนนะคะ เนื่องจากชุมชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่พบนักเรียนตั้งแต่ตอนแรกพบความพิการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าที่ของชุมชนนะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญในการให้ความสนับสนุนนะคะ ให้ กระบวนการเนี่ยเป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะคะ
ถึงบ้านน้องแบทแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านพี่พัฒนาชุมชนของอบตละมอมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ เราลงไปทักทายทุกคนกันเลยครับ
ไปค่ะ
เลยนะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นั่งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ดีใจนะแต่ว่าหมู่บ้านก้าวมาช่วยเหลือ เราไม่ต้องแต่ว่านี่อยู่คนเดียวนะลูกปันนี้ ก็ดีใจ ดีใจที่ว่าเขาอย่างเห็นความสำคัญของลูกเราอยู่เลย ดีใจมากขอบคุณมาก
ในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะคะที่เห็นน้องเม็ดมานานนะคะพอเห็นว่ามีกิจกรรมนี้นะคะทำให้มีความคาดหวังว่าน้องจะมีพัฒนาการและก็สามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ในทางชุมชนนั้นจะช่วยเหลือเรื่องการประกอบอาชีพนะคะเพื่อให้น้องได้มีรายได้ต่อไปในอนาคตนะคะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเราจะดูแลช่วยเหลือน้องตลอดนะคะรวมกับครอบครัวและก็ชุมชนนะคะแล้วก็ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต4จังหวัดตรังค่ะ
คือเมื่อก่อนเขา ไม่ค่อยปรับตัวอันใดพอมาตรงนี้คือว่าเขาก็ได้ปรับตัวขึ้นคือดีขึ้นแล้วดีขึ้นกลั่น คือช่วยดูแลได้พ่อแม่ได้ก็ โรก้ามาเลยตรงนี้ที่ว่าเป็นป้านนะแต่เด็กเด็กแต่ไม่ก็พัฒนาก็คือมันจะเริ่มพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นแบบครูก้าวมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือมาต้อนมาอันเด็กก็ได้พัฒนาขึ้นไปประด้านนะครับ
ในฐานะของนักพัฒนาชุมชนนะคะ มองว่ากิจกรรมนี้มีส่วนช่วยอย่างมากที่จะส่งเสริมให้คนพิการในชุมชนสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองในสังคมอย่างยั่งยืน ตั้งแต่การสำรวจปัญหาหรือความต้องการ แล้วก็ร่วมกันวางแผนในการแก้ไขปัญหา หรือตอบสนองความต้องการได้อย่างเหมาะสมทำให้เกิดการปฏิบัติที่สอดคล้องกับความต้องการ แต่ก็ยังต้องมีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ถือเป็นกระบวนการที่สำคัญนะคะ ในการฟื้นฟูที่ยั่งยืนให้กับคนพิการในชุมชนค่ะ
เพราะนักเรียนทุกคนคือคนสำคัญ การส่งต่อนักเรียนกลับสู่อ้อมกอดของชุมชนอย่างมีเป้าหมาย จะช่วยให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตในชุมชนได้อย่างมีความสุข